คลิปนี้เสียงผมจะก้องๆหน่อยนะครับทุกคนพอดีเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงขอโทษด้วยนะครับ
อืม
มึงไม่ขึ้นไปอยู่บนนั้นวะ
อืม ไปเลยอืม
ท่าเต้นเคารพกู
ฮะ จ้าง PR มาเหรอวันนี้กูจ้าง PR มาเหรอไอ้หนูเอาใจไปเอาเฮ้ยกดไม่ได้
เป็นไงครับเสีย
เอาใจไปไอ้หนูโอ้ยเสียชอบหนูเสียชอบเอาไปเอาใจเอาใจเสียไปเอาใจเสียไป
ชอบไหมแบบเนี้ย โอ้โห
อ้าว
นี่ เข้าไป
นี่มันใช่เลย
ไปลงไหนลงไหน
ชีวิตมีแต่เลือด มันใจมึงเลยกูไม่อยากลงแล้วอ่ะ
ไม่กี่อย่างยังไงวะ
ไปลงโฮซานไหม
ได้หมดได้หมด
แถวขอบๆดู เดี๋ยวค่อยตลอนเข้าตัวเมืองเราไม่ตายก่อนอ่ะนะ
ไม่ตายไม่ตายเพื่อนไม่ตาย
โฮซาน
มึงจะไปโฮซานไหนมันมีโฮซานสองอันน่ะ
โฮซานเนี่ยมากูนะ
โอเค
กูเห็นมีโฮซานเดียวมึงไปเห็นโฮซานไหนวะ
นี่ไงโฮซานตรงฝั่งขวามือมึงเนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยอันนั้นเป็นโฮซานไอ้คุกอะ ถ้าเกิดกูบอกคุกกูจะลงคุกอยู่แต่มันกูไม่ได้บอกคุก
อืมอ๋อโฮซานคุกกับโฮซานอ๋อ กูก็มองหาอยู่โฮซานไม่มีสองอันมีลงอะไร
เฮ้ยทำไมด่วนกลางร่มไววะคุณจุ๊บ
มีอยู่ตีหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตีหนึ่งสามตีสี่ตีเยอะเยอะสัตว์
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเว้ย คิดว่ามันก็คือแบบที่รู้ของเราเลย
หมู หมูมันคือหมูตัวหนึ่งมันคือหมูตัวหนึ่ง
มีด่วนกลางร่มไวแท้อะ
ไอ้พวกนี้มันแค่หมูที่รอวันเชือดเว้ย
เอ๋ มีแต่หมู
เออ
แต่มันลงหลังคาก่อนกูนะเพื่อนมึงคิดว่าไงอะ
อย่าไปกลัวดิวะ
ปิดไมค์นะไปก่อน
ไอ้กุ้งจุกมึงปิดไมค์เหรอ
เออ
เออ
ลืม
เฮียมึง
มันกำลังไปกดทับแล้วพิมพ์ลบแล้วก็แบบว่านั่นอยู่ว่า
เมม เมม เมมจัดอะตอนเนี้ยคือแบบปิดไมค์เมมแล้วอะ
ไม่ได้มี เอ
เออ
อ
มันลบ 20 เนาะอะไรเงี้ยลบ45เล่น
อืมเอาจริงนะเนี่ย
PUBG
อืม ทำไมอ่ะพิมพ์ไม่ได้เหรอ
อืม อืมไม่ได้ว่านะถ้าพิมพ์ได้เห็นที่พิมพ์ได้เลยเหรอ
A few minutes later.
เจ็บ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 
เฮ้ย
ชินว่ะเอ้ยเมื่อยมือที่หายเมาส์หนักเกินไอ้เหี้ยเอ้ยข้อมือกูจะหัก
เฮ้ยตรงนี้มี
มาแต่บล็อก
สวยน้อง
เพื่อนมันมาวะ
ระเบิดไหม อืม
เนี่ยหนูใช้ UMP เคาะอ่ะคิดว่ามันเจ็บประมาณเท่าไหร่วะ
ไม่เยอะเนาะ
เฮ้ยบนตึกเลยมี
ข้างบนข้างบนใช่ข้างบนนั่นแหละกูจะบอกเลยเฮีย
ตรงกูมีเพื่อนมันมา
มันไม่เห็นกูใช่ปะกูเนียนอยู่ใช่ไหม กูเนียนปะในสายทางกูเนียนไหม
ตอนนี้ ในตอนนี้อาจจะ
เฮ้ยงางระเบิดเลย
ตอน
อะไรวะ ไม่ได้แดกผมหรอก
จะตาย เฮียจะปาแฟดแล้วไดกูเหรอสเตปวาโล
กูระเบิดไม่โดนไม่ถึงไม่ถึง
โทษทีนะน้อง เรามัน
ต้องถึงแหละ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 
คนละระดับกัน กูใครเอายาบ้างเนี่ยเหี้ยกู
อุ้ยไม่ถึงนี่เย้ย
ยากูมันอู้ฟู่มากเลย
ไม่ยิงไม่น่า
ปั๊มดามิดาเย่เย่
มันโดดไปหลังคาหนึ่งมันโดดไปหลังคาหนึ่งมันโดดไปหลังคาหนึ่งกูเห็น
หนูมีปืนเรียกไอ้ดอก
ล้ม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 หนึ่งล้มหนึ่ง
เลยเลย
ขวา
ตาย
ยังมีอีกยังมีอีกเพื่อนมันอะยิงนัวมาเมื่อกี้
เฮ้ยข้างบน บนหลังคาวิ่งขึ้นไปแล้ว
มันปั๊มยาวก่อนปั๊มยาวก่อนกูจะตายห่า
หัวหลังคานู้น
หลังคาไหนมาข้างไหนมาข้างไหน
มาคนใกล้บ้านมัน ไปแล้ววะ
โอเค
มานะมานะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
มาเขียวอะ
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ใครบาดเจ็บบอกกูได้กูมียาเยอะเลย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมันลงมาข้างล่างนะกูได้เสียงโดดมาข้างล่างแล้ว
เฮ้ยเอ้ย ตรงนี้ก็มี
ตรงไหน
ตรงนี้กูมาส้ม หล่อนก็ไม่ได้หล่อนกูไม่ได้หล่อน แต่มันน่าจะเห็นกูไหม ไม่ เนาะ
ครับ
เฮ้ยด้านล่างด้านไอ้ตรงกูยังมี
เอา มา
น้องอีกตัว
ครับ
เฮ้ยกูจะล้มโอ้โหเหี้ยเจ็บมากข้างบนล้มตัวนึงข้างบนล้มตัวนึงชั้นนี้ขึ้นได้ชั้นนี้ขึ้นได้ชั้นนี้ขึ้นได้
มา กำลังวิ่งตาม
ไอ้ด้านบนล้ม
ชั้นนี้ขึ้นได้
ด้านบนล้มสองนะกูยิงล้มอีกตัวหนึ่งด้วย
มาพี่มาชุบ ใครจะขึ้นไปเล่นขึ้นเลย
มึงขึ้นไป
ติดติดอู้
เฮ้ย
สมมติโอ้โหโคตรเทีย
เอางี้รอกูไม่ซองกูจะ
เว้ย
อยู่ไหนอะ
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันนะพร้อมกันนะน้อง
บ่ม โอ้ย
ไปอุ้มไปอย่าบังไอ้บิ๊อย่าบังไอ้บิ๊พาไอ้บิ๊ลงมาก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอบคุณนะเรา
ใครอยากได้ยาใครอยากได้ยา
โอ้ยเอ้ย มีแต่คนรับบริบล็อก
แต่เฮ้ยพี่เนี่ย
พวกมึงมียาไหมเอา
อืม
ระเบิด
ไม่มีนะเลยเลย
ยาไป
พร้อมเลยพร้อม
เม็ดเดียวขอเม็ดเดียวพอเออ
เฮ้ยกูล้มมึง
เฮ้ย
เออนั่น
ยิงกู
เอ้า
แหละ
มึงยิงกู
มาใครมาใครมา
แล้วมันเหลืออีกตัวหนึ่งไม่ใช่หรอ
มันน็อกโอ้ยโอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้กูจุ่มไอ้กูจุ่มมึงฟัน
ไม่ใช่เมื่อกี้หนูมันอยู่ข้างหน้าเลยไงแล้วมันล้มก่อน
เสียงตีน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 
เดี๋ยว
มึงเก็บชิปเพื่อนหน่อยดิ
เก็บไว้เก็บ
2 2
ต่อเตรียมไว้
ใช่ กูเก็บเอ้ยกระเป๋ากูเต็มอีก
เกาะกูจะแตกไอ้เหี้ยเกาะกูจะแตก
เก็บชีวิตใครเอายามั่งใครเอายามั่งเต็มเลยนะ
ไม่
เต็มหมดอะไรที่ไม่จำเป็น
กูเดี๋ยวจะแบบ
แต่ชิปจำเป็น
ชิป
เก็บชิปแล้วเก็บชิปแล้ว
ชิปเอาชิปมันด้วยชิปมันด้วย
เก็บบ้างเถอะ
ส่วนปืนที่นี่หมดไวมากกูต้องตุนไว้เยอะๆ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอันนี้คือเก็บเสียงเหี้ยอะไรวะ
เขียวขาวอะ
เฮ้ยโอเคใครเก็บปืนยิงพลุไปหน่อยดีหนูเก็บไอ้ที่ซ่อมมา มีใครเป่าว่างมั้ง
แต่ เดี๋ยวรออีกที
เออ แฟร์แฟร์ เก็บไปยังแฟร์
เฮ้ยสโมกเฮ้ยมัน
เฮ้ยมาสโมก
มีคนชุบมันมีคนชุบ
ถูกว่ะ
โอเคกูยังไม่หลุดใช่ไหมยังไม่หลุดใช่ไหมบอกกูที
ยัง
ยัง
โอ้โหเหี้ยแม่งอยู่เฉยก็หลุดตัวอย่างเหี้ยเลย
แค่ตอนนี้ยัง
มีระเบิดมาปา
เออ
โอ้ย
ลุงจุ่ม
มันฉี่ไปฝั่งนู้นแล้วอะ
โอ้โหมึงมียามาขนาดนี้เหรอเพื่อน
ฉี่ไปฝั่งนู้นอะ
ยาเยอะจัดเหี้ย
มันฉีกไปใช่ไหมกูจะใช้จังหวะเนี้ยสโมกแม่งอะชุบบีบีเลย
ใช่ใช่เออ เพิ่มสโมองให้ละ
เอาปืนพลุเฮ้ยมึงมีปืนพลุแต่มึงไม่มีกระสุนนะเพื่อน
อ่ะเพื่อนสโมก
มีกระสุนหนูมาให้ไงไอ้สีเหลืองมาร์กเหลือง
อะไรอะเอาบูชิป
อ๋อเห็นละ
ทำไมไม่ใช้ไม่ได้
มีได้เก็บมานะ
เก็บมามันใช้
ลูกกระสุน ผ่านหน้ากู
เครื่องซ้ำกันไม่ได้เหรอวะ
ตรงไหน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 
นะจ๊ะ
ตรงไหนเพื่อนมากันหน่อย
ไม่รู้อะประมาณนี้มั้งแถวชุบอะแต่ไม่ใช่เลยไปไกลกว่านั้น
กูติดเลยวะ อ๋อนู่นมันวิ่งไปนู่นมันวิ่ง
โอ้โห ตรงไหนวะเพื่อนมึงก็มาให้กูหน่อยสิ หรือกูวิ่งผ่านมันมาแล้ว
เดี๋ยวทำไมของกูมันขึ้นเป็นรูปหูฟังวะยกเลิกการใช้ระดับเสียง
F7 F7
ที
กด F7
มันคืออะไรวะกู ปุ่มแล้ว
มันคือการเบาเสียงเนี่ยแหละแบบถ้าเกมเสียงดังเกินอะตอนที่ยังไม่ได้บวกอะไรเงี้ย
อ๋อกูเจอแล้วมันเจอกูแล้ว
ขอทีละนัดเลยมันอยู่ไหน
อยู่บ้าน
มาให้กูหน่อย
บน
เดี๋ยววะอยู่ชั้นไหนอะกูไม่เห็นมัน
ชั้นบนเลยชั้นบนเลย มันไม่สามารถใช้เครื่องชุบ
ได้
ที่มันมีคนชุบไปได้หรอ
ซ้อนกันเลยใช่ปะ
ดาวมั้งรอให้มันหายกระพริบก่อนนะ
ได้ได้
สวย เราจะเอานายกลับมาพวก
ตรงไหนวะ
สี่เก้าแปดเจ็ด เอเอ็น
มึงใช้เมาส์อะไรมันดูยากนะเพื่อน
เขาเปลี่ยนเมาส์
เมา แฟนเทคอะไรอย่าง
เนี่ยมึงจะเอาแฟนเทคโอเค
มัน ไม่ชินมือใช่
ชั้นบนเนี่ยวะกูไม่เจอนะเพื่อน
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
ตรงไหนมา
น่าจะประจำ
ตายเลยตายเลย
สวย
90ดิ
อ๋อกูมีหน้าที่เลยกูว่าจะยิงช่วยสักนัดโอ้โห
แฟนเทค
เนี่ยยาเยอะอะไรอะเต็มเลยนะเอาได้
กูมาแล้วเฮ้ยให้กูยิง
มีเก็บเสียงสไน
เราไปหาตรงยิงพูไหมเพื่อนกูมีพูนะ
ก็แล้วแต่
เข้าไปยิงในวงอะยิงตรงนี้ได้ปะ
ได้ ตรงไหน
ตรงนี้ก็ในวงอยู่นะ
ไม่มีระเบิดเลย
ตรงนี้ใช่ป่ะน้องมันไม่มี
แต่ว่าตอนพี่ดูดิว่ามันขั้นอะไรอะมันเรียกอะไรออกมา
มัน airdrop น้อง
มันมี
airdrop
ได้ทั้ง airdrop และรถอะ
อ๋อ airdrop
airdrop หนึ่งรถสอง
ใช่ไม่รู้ว่าจะเอา airdrop หรือ
เอา airdrop
ถ้านอกวงก็น่าจะรถเนาะ
ถ้าใครได้ยาบอกกูได้ถ้ายาหมด
airdrop ยิงไงนะกูยิงไงนะ
มันไม่มันเป็นขั้นของมันอะตอนนี้ถ้าเป็น
แล้วแต่เลย
airdrop ก็จะยิงได้ airdrop
ก็ airdrop หนึ่งตอนเนี้ย
เอา airdrop เลยแล้วกัน
airdrop หนึ่งรถสองอะ
ใช่ใช่เอา airdrop เลยไหม
ถ้ายิงในวงก็
แล้วแต่เลย
airdrop
แต่กูก็พอใจของตอนนี้ถ้ามึงอยากได้ของ
ยิงละ
airdrop ก็เอาเลย
A few moments later.
มึงได้แหละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยปืน
ไม่มือจังวะ
ร้อยนัดใช่ปะ MG 3ปืนนี่อะไรวะ
อ๋อปืนรัว
โอ้ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยได้
ไอ้เหี้ยอะไรข้อมือ
เอายิงดิ
เป็นปืนนะกูแนะนำให้มึงกดนอนแล้วยิงเว้ยเหี้ย ยอดเลย
กูเข้าใจแต่ตอนเนี้ยมึงสักคนน่ะมาเล่นแทนกู
กู M24 กูไม่เล่น
ปืนเลยนะ
เดี๋ยวกูเล่น
หรอกค้า
กูเล่นเองก็ได้สัตว์ถ้ามันยากขนาดนั้นมา
ปืนร้อยนัดเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมปืนอะไรนะแบบกระสุนเทาอะใช่ปะที่
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ไม่รู้อะ
กระสุน
มีคนดีมะ
มาทางไหนกระสุนไปจากทางไหน
ข้างหน้านนไกล
จากแถวทางทิศนั้นอะทาง215มันก็เฮ้ย
เอารถกันยังอะรถที่มาไว้น่ะ
นี่ไงจริงด้วย215มันเนี่ยเดินอยู่ตรงนั้น มันนอนยิงอะ
เฮ้ยไหนวะ
ไกลไปวะ แต่ว่า
โอ้แต่ไม่รีกระสุนนานจัดจังวะ
มันนอนชิลเลยเหี้ย
มันร้อยนัดนี่
ๆนึกถึงว่าไอ้เหี้ยระยะนั้น
แต่ถ้ามึงนอนยิงอะสเปรย์กูบอกเลยเหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่ก๊อดอะ โดน
ใช่เหรอ
มันตายแล้วนี่วะ
สวย
ไงวิ่ง
แต่ไม่กูยิงศพ
วิ่งละ โอ้ยหัวใครแม่งตัดเลนกล้องวะ
เฮ้ยมีอัตโนมัติ99อัตโนมัตินี่คืออะไรวะกูไม่เข้าใจ
อยู่ไหนอะมาให้หน่อยดิมองไม่เห็นว่ะ
นี่มาร์กในมันนี่ มันเอียงยิงอยู่อะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงระยะมึงขนาดไหนเนี่ยคุณสี่
อ๋อ
ไหนวะกูไม่เห็นมันเลยอ่ะมึงมากันเจอตรงไหนจริงวะเนี่ย
วันหนึ่งเม็ดสองเม็ด
จะมึงตายกันละ
อู้ แล้วปวดหัวเดี๋ยว
ไหนวะเพื่อนกูไม่เห็นมันเลยอ่ะ
มาร์คฟ้าไม่มีมาร์คฟ้ามาร์ค
มา ร์คฟ้า
มาเขียวมาเขียว
เขียว
ไปเหี้ยเหลือ 50 คนกับวงแค่นี้ไปอยู่วงบีบกูไม่อยากตายวง
มาเขียวคูณสี่กูไม่เห็นมันอ่ะ
ตายที่เราก็ตายวง
ไม่เห็นมันเหรอ เฮ้ยมีเสียงรถมา
กูเอง
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ก่อนกูไม่ได้ละ ยิงไอ้เหี้ยคุณสี่ก็ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหยียบแหละ
ไม่เห็น
แต่ว่าปืนอ๋อกูต้องนอนสเปรย์
ไอ้
ไม่รู้
ใช่ไหม
เอ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ก็
ปืนเนี่ย
ก็นึกว่าไม่เห็นรถจอด เดี๋ยวดูดีๆเหี้ย
ไม่มียาว่ะใครได้เอายายัด
แล้วไอ้ลิศแม่งก็ไปไม่สนใครเลยเหี้ยไม่ไปแบบไม่เอาใครแล้วไอ้เหี้ยแล้วก็ตายแล้วก็จะบ่นกูแม่
เฮ้ยมันยิง
ไม่มี
เฮ้ยเอ้า
โดนกู
ยาหน่อยยา
เผลอ
เออ
น้ำยัดแล้ว
ทิ้งอ่ะ
มันเฮ้ย มันยิงนะ
เหรอ
เผลอหนูเผลอทิ้ง
มึงลองนะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ฉีกอะไรอยู่แล้วนะฉีกอะไรบ้างนะ
มียา
ไปเพื่อนเอาเหี้ย
เหี้ย โอ้ย
ไปขึ้นดิ
เฮ้ยไอ้ลิศแม่งนอนยิงอยู่นะใจจะตาใครขึ้นแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่กับโดนเราคุณสี่ตาย
เอามึงบอกให้กูนอนยิงกูก็นอนยิงตอนนี้มึงบอกมึงรู้ยัง
เหี้ยดูดิเหี้ยไอ้ลิศแม่งตะไคร่ขึ้นเต็มตัวเลยเนี่ย
ทางขวามีสโมกเกอร์
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเราไปหาเล่นมุมดีๆกัน
หา position ที่ดีอ่ะ
แต่แม่งดูโล่งๆแม่งก็โล่งเกรียนเตียนหมดเลยนะ
สะบักข้อมือ
airdrop อยู่ข้างหน้าโคตรโคตรรอเลยเพื่อน airdrop เออข้างหลัง
นะ
ยิงมาจากหมู่บ้านหลัง
โอ้
เฮ้ยหลังหีกี่ตัวมึงคิดว่ามึงเปรี้ยวเหรอวะ
หลังหินตีหนึ่งตีหนึ่ง
เดี๋ยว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  ใช่เหรอ เอาเหี้ยน้อย
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขอโทษ โยน smoke ได้ไหมโยน smoke
เยี่ยมไปเลย
เหี้ยกูละเหนื่อย
โอ้ยโดนหลายทิศทางโดนหลายทิศทางไม่โดนหลายทิศทางเพื่อนไม่โดนหลายทิศทาง
ช่วยได้ช่วยได้สมมติ
เดี๋ยวกูเอารถมาแอบ
กูนอนงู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 กูนอน
ไม่มียานะสิประเด็น
เดี๋ยวกูเอารถมาแอบวิธี
งูกูนอนงู
จะแบ่งให้
กระสุนไปก่อน
กูขอโทษเพื่อน
กูละ
ร้อยแล้วยิงศพโดนด้วย
กูขอโทษจริงกูขอโทษจริง
บ้านหลังนู้นอะ
ยังไง กิน
นั่นไหนวะ
ยังไงนะสองอัน
เมื่อกูเจอแล้วนึง
เชฟ
กูต้องทำกระสุนปืนมันย้อยประมาณไหนวะเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยเพื่อน ทุกทาง
เฮ้ย
โอ้ย
ทุกทางขึ้นรถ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 
รถหลังมา
เร็วเร็วเร็ว ใครขับอ่ะกูขับก็ได้ไป
ไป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 
ไอ้บ้านหน้ามีไหมวะกูอยากรู้
มี
เย
นี่ไงรถมีรถเพิ่งไว้ที่มาเห็นปะ
มึงหาต้รงโล่งๆไป
จะได้เลยจะยังไง
หนีก็ได้มั้ง
เดี๋ยวขอหาที่มันดูแบบอันนี้ โอ้
อะไรวะ
ข้างหน้ามีนะ
โหไอ้ด้านหน้าด้านหน้าก็มี
อัตโนมัติ 66 อัตโนมัติ 900
เฮ้ยข้างหน้ามันรถ
ไอ้ด้านหน้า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 
มัน
เราดัก
ร่วง
มีตี้ห้ามีตี้ห้า เฮ้ยเหี้ย
โดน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 อยู่
อืมกระสุนหมดก่อน
กระสุนกูรัวมากรัวจนกระสุนกู
ใครยิงใครยิง
เฮ้ย
หมดไว้ชิบหาย
เชื่อเอ้ยมีหายไม่จะหวีมีโดนกูจังไอ้พวกนี้นี่อ๋อ
จริง
มีกระสุนทองไหมกระสุนทองไหม
โอ้ย
มันยิงไปทางซ้ายอ่ะ
อุ้มดิอุ้มอุ้มไอ้เหี้ยลีลาจังวะ
ว้า ทำไมมันยิงแต่กูวะ
เออจริงเหี้ยมันยิง
ไอ้ใจมีที่ชุบนะมีบูชิปแล้วก็มีที่ชุบตัวเองดิ
อ๋อมึงมีเครื่องโอเค โอ
ต้องเล่นอะไรเหี้ย
้ ยโอ้ย โอ้ยครับพี่ผมกลัวแล้วครับพี่
เอาเหี้ยกูนอนในบ้านวะ
โอ้ยพี่สโมกอะไรครับเนี่ย
สโมกในบ้านนี่น้องทันทีพี่กดเลยพี่คิดเลยเพื่อนไปหน่อยเมื่อกี้ เฮ้ยที่ชุบมึงชุบไอ้รีโมทนี่ใช่ปะรีโมทใช่ปะ
เฮ้ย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 
ใช่ใช่ใช่รีโมทนะสามารถทุบได้เลย
มีทางนั้นมันเออ
อันนี้ใช้ไงวะไอ้รีโมทเนี่ย
โอ้ยมึงไม่ต้องนอนก็ได้มั้งแค่เนี้ย
ไอ้รีโมทนี่ใช้ไงเพื่อนบอกกูที
อยากนอนอะ
ก็กดคลิกขวาใช้ได้เลยมึงก็ต้องเก็บชิปบีไว้ก่อน
ที่ขวา จ้า
เอาชิบหายละโอ้โหชิบไอบี กูเชื่อมันกดชุบได้เลยไงประเด็นน่ะ
ให้มันต้องเก็บไอชิปไว้เก็บชิปบีไว้ในตัวมัน
จ้า
ยืนยันชุบแล้วชุบแล้วกำลังชุบกำลังชุบ
อยู่ไหนวะ
ไม่
อ๋อบ้าน
กูอยู่
นี่
คมจัด
มาทางนี้ทางนี้
กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่เพื่อน
ไม่ต้องหรอกอยู่กูมาอยู่ทางนี้ก็ได้
เอ้าเหี้ยทำไมกูย่อไม่ได้วะ เฮ้ยนะบีกูขอโทษเดี๋ยวกูชุบให้ใหม่
ทำประเด
กูชุบละเมื่อกี้
ดูมึงวุ่นวายการชุบเพื่อนนะ
ฟื้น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 แล้วเพื่อนฟื้นแล้วฟื้นแล้ว มึงมีกระสุนน้ำตาลในตัวป่ะบิ๊
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะมี
ตรงเนี้ยมีอยู่ประมาณ60เมตร
มีน้อย
โอเคน้องพี่ต้องกิวต้องการ
<laughs> Yeah, boy.
น็อกหนึ่ง
สวย นายแม่งคมอ่ะพวก
แบบ
อยู่ทางที่เนี้ยไอ้บ้านหลังนู้นยังอยู่กัน
โอ้โหมึงไกลยังวะ <laughs> มึงยิงไกลยังอ่ะ
ถ้าปีกความไวนี่คง
น่าจะ ข้างหลังเรามีนะไอ้บ้านหมู่บ้านข้างหลังอะ
มี นั่นแหละให้มีทุกที่แหละจังหวะเนี้ย
มึงฟื้นยังเนี่ยบิ๊กูชุบมาแล้วไม่ใช่เหรออ๋อ 21
มันต้องรอสักพักหนึ่ง
120
เราเครื่องบินมาส่งไอ้บีก่อนลงส่งพัสดุตอนนี้กำลังสั่งไอ้บีคนใหม่ไว้อยู่
สั่งไอบิ๊คนใหม่ What the fuck สั่งไอบิ๊คนใหม่
ไอ้บีตัวเก่าไอ้ยาบูดไปแล้ว <laughs> บูดสองรอบแล้ว
มีท
เฮ้ยสวียไอ้บิ๊มีกระสุนทองก็ไม่บอกกูเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้ตัวด้านหลังกูรู้ว่ามันอยู่บ้านด้านหลังแต่กูไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนหน้าต่างไหนวะไอ้เหี้ย
ตรงนี้หนูเห็นตรงนี้รั้วตรงขอบรั้ว
โอเคตรงสุด
โอ้ยแกถามขึ้นไปดิ บ้านหลังนั้นไม่น่ามีปืนให้กูแล้ว
โอ้ยเราต้องเข้าวงมากกว่านี้
มีคนโดด
วงมัน
ลงไปหาตรงบ้านมึงสองคน
หนูเอารถซ่อนละ
มีคนกำลังโดดลงไปบ้านพวกมึงสองคน กูด้วยสามไม่ใครก็ไม่รู้อีกคนนึง
มึงใช่ไหม ใช่เหรอ
เออเนี่ย
มันลง
เอา
เห็น
ตามผมเลย
เลย
แล้ว
นั่ง
ตัวเปล่า
เป่าเลย
เฮ้ยไม่น็อกเฮียเมาลั่น
ตรงไหน
เฮ้ยเฮียไม่โดน
ยกแม่งเลย
มันผิวกันไป
เจ้าลูกเจ้าลูก
ล้มลง
เออ
ยกแม่ง
แม่งคิดว่าเป็นยูเตเป็นยูเซน
เอากระสุนลูกซองกูหมด
ตรงนี้มีปืนนะเบอร์เลย
กระสุนลูกซองเอ้ยยิงกูเพื่อนไอชิบหาย
โท ษเมาเมื่อกี้ปัดเมาลั่นเลยนะ
พี่หากระสุนลูกซองพี่หากระสุนลูกซองอย่างด่วนเลย เอ้ามึงยิงกระสุนทองกูหมดเลย
ต้องเอารถเราก็ได้มั้งหรือว่าจะเอา
กระสุนลูกซองกูหมด ปืนกู้ชีวิตกูหมดมีใครมีกระสุนลูกซองให้กูไหม
ไม่ได้เล่นนะดิ
บีทยืนตรงนั้นบีทบีท
ไม่น่าจะมีใครพกนะ
กูต้องเปลี่ยนปืนสินะ อัศเดิมตัวข้านั้นต้องเปลี่ยนปืน
แต่ตอนนี้มีกระสุนลูกซองเหมือนกันนะ
แน่
นี่มาแล้ว
สวยเพื่อนสวยโอ้
ติดไว้นะ
yes ปืนพี่อะที่นี่คิดใครจะเล่นเดี๋ยวกูจะเล่นให้มึงดูเองเฮ้ยมันมีคนมาทิมเรามีคนมาทิมเรา
เราก็จิ้มมันกลับดิ
มันทิมปะมันทิมปะมันจอดปะ
ไม่
ไม่จอดไม่จอดเลยเนี่ย
มาขับเดี๋ยวไป
position ดี
น่า
position ดี
มันจะไปจิ้มตีนู้นอยู่
โอ้ยตรงนี้มีเออไม่ใช่นี่ว่าไห
เนี่ยมันกำลังจิ้มกันอยู่
กูขอเถอะกระสุนทองอ่ะกูขอเถอะ
29 ตัว29ตัว มันอาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่ง แต่ที่แน่ไอเมืองหลังเราอ่ะมันมี
มันขี่มาเมื่อกี้มันมาเมื่อกี้
ไปแล้วมั้งไปแล้วมั้ง
อ๋อนั่นเหรอนั่นน่ะไม่
คันเมื่อกี้เพื่อนคันเมื่อกี้
มันยังยิงกันอยู่เลยนั่นน่ะกูเห็นละกูเห็นแสงไฟ
หินนั่นมี นัวนัว
ก็ต้องหาที่เล่นใหม่เออวงเราไม่ตรงนี้มันไม่พ้น
อันนี้มีนี่มี มาเขียว
พวกหมู่บ้านข้างหน้าว่ะแต่เออนั่นแหละนั่นแหละไปดินั่นแหละกุ้งจุ่มน้องเองคิดถูกที่เองคิดแบบเองอ่ะ
ไม่ไม่ไม่บ้านฝั่งนู้นก็ขอบวงเหมือนกันเราต้องไปเล่นนู่นอะไม่หินนั้นก็สักที่อะแต่ว่าฝั่งนู้นไม่เคลียร์
แล้วหินนั้นมันก็โดนทุกทางอ่ะในมุมมองพี่คิดนะมันโดนทุกทาง
ใช่ ใช่ไงเราถึงต้องหาที่เล่น
เฮ้ยน้องน้องมึงเห็นอะไรข้างหน้ามันอ่ะ
เฮ้ยเป็นขับติโฟไปบึ้มวิ่งไปกินหน้าแล้วกันโอ้ย
เออมันทำตัวเหมือนแม่ทำอะไรไม่เห็น
กูเองกูเองกู กู
<laughs> กูนอนอยู่กูนอนอยู่เฮ้ยมันอยู่หินข้างหน้าเลยมันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยมันนั่ง
กูสเปรย์
อยู่เนียนกูเนียนวิ่งเนียนเอาไป
เรียนตรงไหนวะ
เดี๋ยวเรา
เจ็บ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 มากเจ็บมากเจ็บมาก
เล่นเลย มีระเบิดมีระเบิด
มันสโมกฝั่งนี้ก่อน
อื้อ ตุ้ม โดนไม่ตาย
ทำไมยิงเหี้ยอะไรใกล้ๆเราเนี่ย
ยิงรถมันอยู่รถมันไม่ระเบิดสักทีวะไอ้เหี้ย
วงระเบิดวงอีก
ระเบิดสวยเป็นไงกูทำดีไหมการยิงรถของกูอะ
สุดยอดสุดยอดแต่อย่า
ทำ
หลังหลัง
เพิ่งตายเลย
หลังหลังอีกตัวนึง
หลังหลังหลัง
ว่าติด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 
กูกำลังยิงตัวไอ้นั่นอยู่น้อง
ทีมไหนวะ
กูเจอแล้วเจอแล้วเจอมาเจอเจอเจอ
นั่นแหละฝั่งนั้นแหละ
ไม่มีสโมกนะ
แต่อยู่
จะวงมันก็โอ้ยเหี้ยกูเพิ่งเห็นปลายวง
เอ้ยเอาฝั่งนั้นยังไม่หมดเหรอทำไมมันสโมกมาวะ
ยัง
ยังกูก็ยิงกำลังยิงมันอยู่
หลังหิน
โอ้ยทางนั้นมันก็มี
เฮ้ยน้องมันมีตัวไปหาพวกมึงมีตัวไปหามึง
โอ้ยดูมันมีอยู่ตัวที่โล่ง
แก้มือ
โดนน็อก
สวย
เฮ้ยอะไรมันปาอะไรมาวะอ๋อยิงระเบิด
เฮ้ยกูล้มอีเอ้ย มันยิงกูโดนได้ไงอ่ะ
มันแม่นไง มีอยู่
ไม่แต่มันยิงผ่าหมอกกูมาเลย
เฮ้ย
มันคงมีอยู่ไม่กี่เหตุผลหรอก
มีสโมกอยู่ไอ้ตรงรถนี่มีอยู่
รีบ
สโมก
ไม่มีระเบิด
เหี้ย
สโมกได้ไหมสโมก
วะ
น็อกแล้วกูจี้สิ
ได้ไหมเพื่อนสโมกได้ไหม
ไม่มีสโมกก็ดิ
สโมก โอ้โห ตายละ
โอ้มันยังอยู่เว้ยมีสองตัว
กูตายนะกูไม่รอดกูไม่รอด
ทุบยังอะ
เราแต่น็อกไปหนึ่ง
ตายหรอก
ล้มไปหนึ่งระเบิดนี่
โดน
สวย
โอ๊ย
ยิงชุบมันอยู่ชุบมันอยู่เฮ้ยหลังนั่นน่ะไอ้นี่อะไรวะ ไม่มียาเล่นนะ
วงมาวะ
มันจะไป
มา
โอ้ยเหี้ยโดนกูอีก
ไหนวะโอ้ไปเลยไปเลย
ขออนุญาต
มึงต้องเข้า
วง
ได้
วงก่อนเหรอเพื่อน
แม่งโคตรแรง
ยิง
โดนตาย
สวย
เฮ้ยระวังระวังเหี้ยนั่นเล็งอยู่
10คน โอ้โหแม่งตัวเดียวด้วย
ได้หนึ่งตัวด้วย
เฮ้ยกระเพรามันก็จะชูเพื่อนเหมือนกันมันก็จะชูเพื่อนเหมือนกันเพื่อน
อุ้ยเหี้ย
สวย อย่างนี้อะไรสัตว์
ลูกแล้วกูคมกว่า
เฮ้ยไอ้เจ้าปืนนี้ดิมึงบ่นไปว่าปืนกูจะสู้ไหวเหรอ
เออ
คานมาน้องคานมาคานมาน้องคานมา
ไม่ลงยิงถูกไหมนี่
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
มันอยู่ตีเต็มไปนี่
เฮ้ยไม่เต็ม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 เพื่อน มึงไหวมึงไหวมึงไหวฟังไหมมึงไหว
ไหวที่อะไรอ่ะเพอกูโดนลุมมานี่
นายไหวเราไว้ใจในตัวนายพวก
แต่กูไม่ไว้ใจในตัวเอง
เฮ้ยมึงเห็นปะ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะมึงเห็นตัวเหี้ยอะไรไหมเมื่อกี้
มึงไม่เห็น ใช่ไหมเมื่อกี้กูเห็นมีใครเดินเล่นอยู่นอกวงวะ
เห็นใช่ไหม เออ เออใช่ไหมมึงเห็นเหมือนกูใช่ไหมตัวใหญ่ด้วย
ใช่ไหม นั่นน่ะ
เออ
อะไรวะ
เออ
กูเมื่อกี้กูลองโฟกัสกับตัวด้านหน้าเลยที่อะไรเดินอยู่นอกวงวะ
เออกูเห็นมันเดินขยับเลยอ่ะ กูไม่ได้ตาฝาดเว้ยมึงก็เห็นเหมือนกับกูใช่ไหมไอ้ตรงป้ายอ่ะไอ้ตรงป้ายอ่ะ
จริงจริง ใช่ไหมไอ้ตรงกระต๊อบพี่อะไร
แล้วมันไม่มีคนเดียวด้วยประเด็นเมื่อกี้กูเห็นแม่งมีเป็น
เออ
3-4 คนเลยอ่ะ
มันคืออะไรวะกูเห็นอะไรแต่ อ๋อตีนี้แม่งน่าจะตีเต็มอ่ะน่าจะ4-1วะ
ผู้หญิงเนี่ยผม
เอ๊ะ จากแมป
3-1ดิ 3-1ดิ
ไอ้กูเห็นอะไรกำลังเดินยุบยับยุบยับอยู่ตรงนั้นวะเหี้ยเอาแต่กูหลุดโฟกัสจากทางขวามือเลย
เออไอ้เหี้ยกูก็เห็นเหมือนกันมันเหมือนมันเดินหรือเหี้ยสักอย่างอ่ะ
<laughs>
ใช่ปะกูไม่ได้มองผิดดิกูดูมาเลยเนี่ยกูไม่มั่นใจเว้ยกูข้องใจจริงไอ้ตัวเมื่อกี้อ่ะ
วิยิงมันเลยตาเนี้ย <laughs> ลิดออกมาได้แล้วครับผมจะอยากจะดูผลงานผมอยากจะดูโอ๊ยไอ้กุ้งจุ่ม
โอเคเพื่อน
อืม
ตั้งแต่ยิงมานี่คือทำ damage ใครไปไว้25เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
damage กูไงมึงถามแปลกที่มันยิงกูตกบันไดไง
อ๋อ
ไอ้เรื่องไม่นับครับ
มึงถามแปลกเหรอ damage กูไง
แล้วมีเพื่อนมันไม่ขึ้นนะ
ยังไม่นับยังไม่นับ
ใช่เหรอ นี่ดู damage กู300ไม่ไอ้ที่กูหาไม่ใช่เหี้ยอะไรเว้ย <laughs> กูเข้าใจไอ้เหี้ยบีทนะไอ้พอนะเว้ยแม่งแบบกูก็หันไปเห็นพร้อมกับมันอ่ะตอนที่มันล้มอ่ะแม่งตัวเหี้ยอะไรไม่ยุบยับยุบยับอ่ะ